จำไว้นะ ถ้าไม่มีใครคบ จงเลือกเดินคนเดียว ถ้าหาคนมีศีลเสมอกัน หรือสูงกว่าเดินด้วยกันไม่ได้ พระพุทธองค์ทรงให้เลือกเดินไปคนเดียว เพราะเลือกคบคนอย่างไร เราก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าคบคนพาล คนโกง หลงกามคุณ ถ้าสติเราไม่พอ อีกไม่นาน เราก็จะซึมซับสิ่งเหล่านั้นได้โดยไม่รู้ตัว ถ้าไม่มีคนมีศีลธรรม อยู่รอบตัวเลย จงเลือกเดินคนเดียว และมีสติเป็นเพื่อน เราจะบวชหรือไม่บวชก็ไม่เป็นปัญหา เพราะครั้งพุทธกาล ฆราวาสก็เป็นพระโสดาบันก็มี ทั้งเพศหญิงและชาย ที่เป็นพระสกิทาคาก็มี พระอนาคาก็มี จนนับไม่ไหวเสียแล้ว ไม่สำคัญกับเพศเลย และไม่สำคัญกับชั้นวรรณะด้วย แม้ฆราวาสเป็นพระอรหันต์ก็มีอยู่ถมไป พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาว่า ความสุขไม่มีในโลกนี้ มีแต่ทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับไป ทุกข์อันนี้เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วทุกข์อันนั้นดับไป ทุกข์ใหม่เกิดขึ้นมาอีก เมื่อเห็นตามเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ก็หมดเรื่อง ไม่ต้องไปขอความสุขจากใคร ธรรมะท่านสอนให้ดูใจตัวเอง ระวังตัวเอง จะได้เห็นความบกพร่องของตัวเอง แล้วแก้ไขตัวเองไปเรื่อยๆ จนสมบูรณ์ได้ ดวงจะเป็นไปตามที่เรากระทำ เรานั่งดวงก็นั่ง เราเดินดวงก็เดิน ถ้าเราเป็นคนดี ดวงก็ดี เพราะดวงมันตามเรา พูดมากเสียมาก พูดน้อยเสียน้อย ไม่พูดไม่เสีย นิ่งเสียโพธิสัตว์ จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตเป็นนิโรธ